ไปเลยออฟ
ยังจะเข้าอยู่แล้ว
ไปแล้วแล้วแล้ว
โทษนะครับเป็น
ใช่อาจจะไม่เข้าก็ได้นะ แค่พอ
หลบกล้องคุณพ่อ
อีกที
เนี่ยตาตาถ้าถ้าบอลหน้าเขาส่งไปส่งมาหนูได้เปรียบหนูต้องวิ่งชาร์จเลยเข้าใจปะ
ช่วยเพื่อนแล้ว
เพราะเขาไม่ได้ไม่ได้บอลโยนเขาบอลส่งใกล้ๆ
ไปแล้ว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 อีกทีโอ้ยไปไหนล่ะลูกเสียงคัน ค่ะนี่คือเราฟาวใช่ปะ มันก็เดิน
ป้อมกันป้อม ป้อมกันป้อมป้อมกัน
ไปแล้วแล้ว
ไตตันไตตันไตตัน
ออฟเตสต่อต่อต่อลูกต่อ นิดนึงพอสพอสเอาให้ได้เอาให้ได้เอออีกที เดี๋ยวอีกทีอีกที ออฟเลย เยี่ยมเอาลูกแม่
เข้าไหม
โอ้
โอ
ย้
ย เดี๋ยวว่าเข้า
โกก็สูงอ่ะ
ก็คือว่าเสมอ
เสมอหนูก็ยังน่าเข้ารอบอยู่แต่ชนะจะได้เป็นที่หนึ่ง
ถ้าเสมอแล้วก็ชนะเพราะว่าเขาได้เก้าและได้สิบหก
ไม่แน่
เมื่อกี้แม่ไปดูแบบดอกมา
มีตามบ้างไหม
เป็นรูปตาตา คนที่รับรางวัลจะได้ถ่ายรูปกับตาต้า อืมใช่ไม่ถึงต้า
สตาร์ขอโชว์หน่อยได้ไหมครับโชว์แบบโชว์เยอะๆเลย
อืม
พอชนะแล้วได้
อืมทุกคน
ถ่ายรูปกับผมเหรอ
อืมเขาทำเป็นแบบดอก
คุณพ่ออยากเห็น skill เทพอ่ะ
ใช่
ไปเลยไม่ต้องแย่งกันลูก
แล้วก็ชนะ
โอ้
สิบสองเก้า
แต่ลงไปวิ่ง
น่าจะสาวเขาคงไม่กล้า
วิ่งเป็นชายเขาเองนะ
โอ้โหยิง
อุ้ย
เติมอีกที เยี่ยม
อืม
ไปเลยออสตินเยี่ยม ไปเลยไปเลย
โอติด
อีกที อีกที
ทีหนึ่งแล้วแล้ว
ช่วยเพื่อนลูก โอ้
เข้า
โอ้เย่เย่
ถ่ายรูปไปด้วยนะครับตาคุณแดง
เยี่ยมไปเลยอีกทีอีกที ระวังระวังเออ เอาให้เอาให้หลุดเอาให้หลุด ไปแล้วระวังลูกระวัง
พามระวังนะลูกขึ้นมาแล้ว
อีกที ไปเลยลูกไป
แล้วสั่ง
อีกทีออสติน
ยิงไปไม่เข้า
ระวังลูกระวังระวัง เยี่ยม พาทีที ระวังลูกระวัง ระวัง ระวังอีกทีระวังอย่าอย่าจบโอ้ย ดูลูกด้วย ระวัง แยกให้ได้แล้วเออไปเลย ไปเลยแต่ตาแล้ว ว้ายหล่นไหม
แฮนแฮนแฮน
ไม่เยอะ
ไปเลยไปเลยไปเลย เอาให้ได้อีกทีอีกทีแล้ว
เอ้ย
แล้วลูกอีกทีลุกขึ้นแล้ว
เปิดปั๊มเจ็บ
ยังให้ได้ยังให้ได้ไปแล้วไปไปแล้ว
อ้าย ใจอ่ะ
เธอตั้งมานั่งหลบล้มๆก่อนไหม
เออลูกเดี๋ยวหมดแรงลูก
เดี๋ยวโดนแดดละลาย
พี่เจมานั่งนี่ก่อนก็ได้ลูกมา
มานั่งล้มๆก่อนลูก
ในตรงนี้ลูก
มานั่งล้มๆมานั่งล้มๆ
เยี่ยมไปเลยอีกอาเต้นอาเต้น
หมุน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปตาช่วยแล้วไปไปไปยิง
ตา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 แล้ว
อีกทีพอพอ
พอ เออขอก็เร็วนะ แม่
เออเยี่ยมเก่งอ้าวระวัง
เย่บัก
Ready
เอาให้ได้นะยิงให้ได้นะลูก
ตาตาลูกหนึ่ง
เออขอนะลูกขอ
ยิงไกลมากลูกเก่ง
ยิง
อีกทีไปแล้ว อีกที เอา
เร็วเร็วเร็ว
เอาเต็มเติมเต็มเติมเต็ม อีกทีหลุดโอ้ยนิดเดียว กลับมา พอส
เขาเล่นเป็นทีม
เติมเติมเติม เยี่ยม
ไม่ออก
ไปแล้วเติมเต็ม อีกทีเอาแล้วพออีกที บิ๊กบอส ไปเลยไปเลย
เอ้ยเอ้ยชนเลยวิ่งดัน
เดี๋ยวไปนะดักไว้นะดักไว้นะ เยี่ยมระวังลูก อ้าใส่เลย อีกทีอีกทีไปแล้ว
เบาไปนิด
อีกทีลูก ดักไว้
ลุยรีบลุกลูก
ทีอีกที ระวังลูกระวังระวัง เยี่ยม เออ ไปแล้วแล้ววิ่ง
ไปต้าน
ฟาว ตาตา
ผมต้องเล่น
ไปไปดื่มน้ำไปดื่มน้ำ
ตาตาวิ่งเข้าบอลวิ่งเข้าบอลวิ่งเข้าบอล วิ่งเข้าบอล
ไปเลย
ไปต้าไปล็อก
พอจะไป
แล้ว
เอ้ย แย่งมา
ไตตัน
ไทตัน ไทตันโยนขึ้นหน้าไป
โยนขึ้นมาข้างหน้าแล้วตาตา
ดันลูก
ไปเลยแล้วเร็ว
เป็นนั้นแล้ว
ดันไปอีกทีอีกทีแล้ว
ตาตาเข้าไป
ตาตามองไม่เห็น
ยิงโอ้ยติดเสาอีก ของหนูจะเตะแล้วเหรอถ้าเตะแล้วโทรบอกนะเดี๋ยวพ่อจะไปดู
ไปเลยโบกข้างหน้า
ไม่เมื่อกี้นะ ลองเปิดกระเป๋า
เยี่ยมเอาเอาเออ
ตาตาเอาบอลไป
อีกทีอีกที
You okay? เฮ้ยโอ้ เข้า
ใครยิงใครยิง อะไรนะ อะไรอ่ะ ทำเสร็จหรือยัง
อ๋อ
ใช่ ทำก่อนทำก่อน โอเคครับ นี่คือทีมเหรอ
ตาตาวิ่งแล้วตาตา
ระวัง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 
ตาตาวิ่งแล้ว
ระวังเดี๋ยว
ไปไปตาตาไปตาตา
ตาตาไปเลยเออไป
ไปตั้ง พี่เติมครับพี่เติม defense ครับ
ขอช่วยเรา
ตาตาตาลง
เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้ไปเร็วอีกทีอีกที
เร็ว
อ๋อ บางทีมันไม่เห็นลูกบอลนะอยู่ตรงนั้นจริงมันร้อน
แดดด้วย
ตาต้ารอบอลเล่นง่าย ตาต้า เรียกบอลด้วยครับ
อีกที
เร็ว
อีกทีลูกตาตาแล้ว
ตาตาไปแล้ว
เอาบอลไว้ต้าเอาบอลไว้
แล้ว เอาให้ได้เอาให้ได้เออ
สวย อย่าหยุด
อย่าโยนไปเรื่อยๆแล้ว
ไป
ไปทิ้งแล้ว
ดักให้ได้ลูกดักให้ได้
ดูบ้านนะลูก
เยี่ยม เยี่ยม ไปเลยไปไปแล้วแล้วไปอีกที
ไปเลยไปเลยเร็วเร็ว
เอาให้ได้อีกเออเติมเก่ง ระวังอีกทีทีที
ออกลูก
เยี่ยมเก่งลูก สุดไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
อีกที ไปเลยไปแล้วไปอีกแล้วแล้ว
เร็วเร็ว
เยี่ยมเยี่ยมไป
อุ้ย
ตาต้าวิ่งขึ้นหน้า
ไปช่วยเพื่อนแล้ว
ตาตาวิ่งไปแล้ว
ระวัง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 
ดันไว้ลูกเออ
พี่เติม set position เลย คนในคิกไปเซตไป
เกี่ยวคอ พอสอะไร
บอสบอส
ปิดตัวขาว
ช่วยเพื่อนด้วย
ประจำตำแหน่งครับ ไปแล้วลูกไปไปไปแล้วไปไปทางโน้นไปไกลๆไปแล้ว
ยิง
เอาบอลขึ้นไปตาไปตาไปตาไปแย่งเออดีมาก
ตาตาไปแล้ว
เลี้ยงหลบ
ตาตาไป
ไปไปไปยิงโอ้ย ตาตาใจเย็นลูก
หมดเวลา
อ๋อหมดเวลาเหรอ
เฮ้ย หมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอคะ หมดแล้วใช่ป่ะ
เดี๋ยวพ่อเอากล้องไปถ่ายรูปก็ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องกินน้ำสองนาทีแล้วก็ไปถ่ายภาพรวมสอง
ได้ครับเดี๋ยวไปถ่ายภาพรวมนะได้ครับ